ตอนนี้เราอยู่บน shuttle bus นะคะ เป็นรถ ที่จะ รับถ่ายนะคะ ใช้คำว่ารับถ่ายดีกว่าพอเรามาเที่ยวตลาดน้ำนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีข้าวของใช่ไหมคะ เราก็จะ เอาข้าวของเราเนี่ยไปที่รถที่เราจอดไว้ อันนี้เป็นบริการฟรีจากตลาดน้ำขวัญเรียมของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะจอดรถไว้ตรงในบริเวณฝั่ง ตรงด้านนี้นะคะ หรือภายในเทียบถ้ามาเนี่ยค่ะถ้ามาตลาดเราเนี่ยเราจะ ได้รับบริการฟรีไม่ต้องเดินนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยข้าวของก็เยอะนะคะ เราก็จะ ถือกันไม่หวาดไม่ไหว นั่งรถก็จะสบายที่สำคัญนะคะ ฟรีค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่ารถคันนี้จะวิ่งไปที่ไหนบ้าง เรามีที่จอดรถอยู่กี่ที่คะพี่
มีฝั่งตรงนี้ที่
โอเคที่พาไปหน่อยสิว่าเราจะไปตรงไหนกันบ้าง
มีตรงนี้
บริเวณจุดที่จอดรถของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ จะมี ที่แรกที่พี่ก็จะพาไปคือบริเวณนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ฝั่งบำเพ็ญใต้นะคะ อยู่วัดบางเพ็ญใต้นะคะ หรือว่าถนนรามคำแหง187
อ๋อ
หลายคันนะ ไปมา
ตอนนี้เรามีรถอย่างนี้กี่คันคะพี่
สี่ครับ
4 คัน
มีโครงการว่าจะมีเป็น10
เหรอคะอันนั้นก็คงเป็นเพราะว่าเราจำนวนรถที่มาใช้บริการตลาดเราเยอะมากนะคะ ต้องเพิ่มเป็นจาก4เนี่ยคงเป็น10 คันเลยนะคะ เพราะว่าคนคับคั่งนะคะ ไปมาต่อเนื่อง
ต้องการบริการให้ทั่วถึง
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นบริเวณที่จอดรถของตลาดน้ำขวัญเรียมของเรานะคะ พอท่านเลี้ยวเข้ามาจากซอยรามคำแหง187นะคะ ก็เลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ
ข้างๆเนี่ยจอด
เลียบรั้วมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เนี่ยค่ะจะมีบริเวณวัดนะคะ ที่จอดรถของบริเวณวัด เวลาที่เราจอดรถไกลๆแล้วเราต้องนึกถึงตอนเราเดินนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเมื่อยจังอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ต้องนึกแล้วนะคะ เพราะเรามี shuttle bus มารับถึงที่เลยนะคะ และในโอกาสหน้านะคะ ในระยะเวลาข้างหน้านี้นะคะ เราจะเพิ่มค่ะ เราจะเพิ่มจำนวนรถนะคะ จาก4 คันเนี่ยให้ได้ถึง10 คันนะคะ
เข้าไปในวัด
อันนี้เราก็จะเข้าไปส่งถึงในวัดเลยใช่ไหมคะพี่
ในวัดครับวัดเรานี่ก็มา
โอ้เป็นไงล่ะคะพี่คะ บริการนี่
ตรงนี้ก็มีที่จอดรถครับ
อันนี้คือเส้นทางหนึ่งนะคะคือทางถ้าคุณเข้ามาทางตลาดน้ำขวัญเรียม187แล้วเลี้ยวขวานะคะ บริเวณที่จอดรถจะเป็นตรงส่วนนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาบริเวณนี้กัน ด้านฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นวัดบำเพ็ญเหนือนะคะ จะเป็นตลาดน้ำทางด้านเหนือนะคะ ซึ่งเราก็จะมีสะพานค่ะ จะมีสะพานคอนกรีตเชื่อมนะคะ คือลงฝั่งนี้เราก็เดินเข้าได้เหมือนกัน อันนี้ในวัดนี่ก็เป็นที่จอดรถของตลาดน้ำขวัญเรียมของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะเต็มตั้งแต่เช้านะพี่เนาะ
ครับ ส่วนมาก
เพราะฉะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายนะคะมาได้เลยเรามีรถรับส่งถึงที่นะคะสบายไม่ต้องเดิน ถูกใจไหมคะคุณเจี๊ยบ ถูกใจนะคะเหมาะกับคุณเจี๊ยบอย่างหนึ่งค่ะคุณเจี๊ยบช้อปปิ้งเยอะมากนะคะแล้วก็
ถือของไม่ไหว
ถือของไม่ไหวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีรถแบบนี้นะคะจะดีมากเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย ยังคงขยันช็อป ได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องถือของหนักใจนะคะเราสามารถมีรถนี้นำส่งถึงรถได้เลย
ต่อไปเราจะไปเส้นไหนคะพี่
ไปเส้นฝั่งทางนู้นครับ
อ๋อเราจะตั้งต้นว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายอันนี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย
ไป 107 175
พี่มันมีเกียร์ไหมรถพี่อ่ะ
นี่ครับ รถลุงนั่นแหละเข้ามาจากอู่
ป่าถ้าไม่มีเกียร์หนูว่าหนูจะลองขับดู <laughs> หนูขับมีเกียร์ไม่เป็น
อ๋อ
พี่ไม่มีเกียร์
มีเกียร์หมดครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นพ่วงข้างต้องใช้เกียร์
อดเลย
ถ้านั้นมันจะ
อดเลยอดเปรี้ยวอดเปรี้ยวเป็นคนขับ
กินน้ำมันเยอะ
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งแล้วพี่ย้อนให้หนูฝั่งนู้นแล้วเราเลี้ยวไปทางนู้นกันนะ
ครับเดี๋ยวก็วิ่ง
เราจะได้อธิบายถูกว่าตั้งแต่ปากทางเนี่ยมาไง
ไป เข้าปากทาง
ใช่ไหมคะเราถ้าเกิดปุ๊บเนี่ย ไม่มีรถมาก็ตามนะคะลงรถเมล์หรืออะไรแท็กซี่เนี่ยตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ขึ้นรถตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเราเอารถเข้ามาเราก็ตั้งต้นจากตรงนี้เลยนะคะที่สั่งว่าตอนนี้เราอยู่ในรถก่อนนะคะคุณแบบ เราก็จะขับรถตรงเข้ามา เราก็เมื่อกี้เราเลี้ยวทางขวาแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนใจเลี้ยวทางซ้าย ตอนนี้เราจะเลี้ยวทางซ้ายไปยังที่จอดรถอีกฟากหนึ่งของเรานะคะอีกฝั่งหนึ่งของเรา
เข้าได้สองทางจะเข้าทางนี้หรือเข้าทางสุดท้าย เข้าทางนู้นก็จะคล่องกว่า
โอเคเราจะเข้าทางที่เข้าง่ายกว่าคือตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคะเพื่อจะหาที่จอดรถ
ครับ เข้าได้สองทาง
เลี้ยวขวา
เส้นนี้ไม่ค่อยมีรถ
ถ้าเมื่อเรามาถึงตรงนี้เราก็จะจอดรถบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะมีรถ รออยู่แถวๆนี้นะคะ เพื่อที่จะรับไป เพราะบางทีมันลึกมากเลยใช่ไหมคะพี่ที่จอดรถเราเนี่ยตอนนี้ที่จอดรถเราไกลถึงไหนแล้วคะพี่
ครับครับ เดี๋ยวพาไปเรื่อยๆเลย
โอเค ถ้าจุดบริเวณนี้เต็มนะคะ เราก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นที่จอดรถที่มาจากซอยรามคำแหงร้อยเท่าไหร่ซอยนี้ซอยเท่าไหร่คะพี่
185
ซอย85นะคะ
185
185นะคะ185คือถ้าเราตรงมาแล้วเรายังไม่เข้า187เราเข้า185ก็ตรงเข้ามาเลยนะคะแล้วก็มาหาที่จอดรถเลย185เนี่ยที่จอดรถเราจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
สามารถจอดได้
อ่ามีวินรออยู่นะคะ
เห็นไหมคะจะมีรถมารออยู่เรียบร้อยเลยนะคะถ้าจอดรถเสร็จก็ขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะตรงเข้ามาจากทางด้านหน้านั้นนะคะคือ185ตรงเข้ามาเสร็จปุ๊บ จอดอยู่บริเวณนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะ กลับไปที่ตลาดน้ำของเรานะคะ อันนี้นะคะขอย้ำนะคะว่าเป็นบริการรถเสริมฟรีนะคะ คือเราจะรับ ลูกค้าที่จอดรถลูกค้าของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ ที่จอดรถในบริเวณที่เป็นที่จอดรถของเรานะคะ โดยการนำจากท่านจากรถเนี่ยเข้าสู่ตลาดนะคะ แล้วก็นำท่านจากตลาดกลับสู่รถนะคะ โดยบริการนี้ฟรีนะคะ ขอย้ำว่าฟรีนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากเลยมีหลังคานะคะ คนขับก็สุภาพน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะคะ อันนี้ก็เป็นบริการอีกหนึ่งบริการใหม่ของตลาดน้ำขวัญเรียมเพื่อพวกท่านนะคะ หวังว่า ชาวตลาดน้ำขวัญเรียมของเรานะคะ จะได้รับใช้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ